แอะ บอย
ฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
วันนี้เหรอ
เออ
ก็บอกไว้แล้วไงวันที่สิบเอ็ดที่สูงเนินไง เมื่อวานยังอยู่สระแก้วอยู่เลยนะเมื่อวานอยู่สระแก้วเอ่อ แบ่งปันให้น้ำใจเด็กๆให้เด็กๆอยู่ ก็งานที่สระแก้วเสร็จเรียบร้อยก็ตีรถมาเมื่อวานเลยเสร็จประมาณกี่โมงบ่ายสามไหม
ประมาณนั้นแหละ
บ่ายสามโมง
ใช่มาถึงนี่ค่ำอ่ะ
เสร็จจากงานวันเด็กแล้วก็ตีรถมาสูงเนินเลยนี่นะ ถึงที่เรียบร้อยก็นี่ เหมือนเดิมซีรีส์เจ็ดร้อยเนี่ย ตัวนี้เป็นยูโรห้ายูโรห้าแท้นะคอนโซลดำ อ่า เดี๋ยวมามาดูนี่มา นี่นะเป็นคอนโซลดำ ยูโรห้า
สวยเลย
ก็ ดูข้างหลัง ดูเข้าไปในเครื่องเห็นไหม
โลห้า
สวยนะ ก็ยูโรห้า หัวนี้ก็เดี๋ยวจะใส่กับเอ่อคัสซีสิงห์ไฮเทค คัสซีสิงห์ไฮเทคนะก็พอดีเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วเข้ามาดูหน้างานแล้วล่ะ ก็วันนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดวันเอ่อศุกร์ไหม
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์เนาะ
ใช่
เออเมื่อวานวันศุกร์วันนี้วันเสาร์ลืมวันอยู่เรื่อยเออ
หลงลืมนิดหน่อยขออภัยด้วยไปรุ่น
ก็อยู่ที่เอ่อ ตำบลเริ่มอำเภอว่าสูงเนินเนี่ย
อำเภอ
อำเภอสูงเนิน
แต่ย่อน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 มาทางขามเทสอ
อำเภอสูงเนินนะแล้วก็ตรงตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับ
หนองสแกครับ
ฮะ
หนองสแกครับ
หนองสแก หนองหนองสแกนะ
บ้านหนองสแกนะวัยรุ่น
เออ อันนี้อันนี้เขาเรียกบ้านบ้านหนองสแกบ้านหนองสแกนะ อ่าตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินหรือเปล่าน่าน่าจะใช่นะ ก็ เนี่ยถึงที่หมายแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายของไอ้นี่ก่อนมามาดูคัสซีรถ นี่ รถเป็นดำอ้อย สิงห์ไฮเทค ก็รถเป็นคันนั่นแหละแต่พอดีเครื่องพัง เครื่องพังระหว่าง ระหว่างบรรทุกอ้อยอยู่นะเครื่องพังแล้วก็ เจ้าของเลยเปลี่ยนเป็นซีรีส์เลย หัวเดิมอยู่นี่ มาดูหัว
สวยทั้งสวยอยู่เลยนะหัวน่ะ ไม่ค่อยผุ
นี่ สิงห์ไฮเทคสมองเงินด้วยนะ
น่ายักษ์
เออสมองเงินด้วยนะ แต่เห็นเจ้าของกระซิบมาว่าจะขายนะ กระซิบมาว่าจะขายเดี๋ยวผมถามอีกทีหนึ่งนะครับ ดูภายในอ้าวภายในได้ด้วยนะ
ครบเลยนะเนี่ย
ภายในได้ด้วยนะ เออดูเลย
หัวเดิมๆเลย
ภายในได้นะก็ เจ้าของกระซิบมาว่าจะขายนะก็เดี๋ยวยังไม่รู้รายละเอียดเดี๋ยว ผมยังไม่รู้เท่าไหร่ก็ เดี๋ยวจะเอ่อ ประกาศบอกอีกทีนึงว่ายังไงนี่กันชนมีกันชนเลดด้วย ชนเลดหัวนอกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะน่าจะหัวนอกมั้ง เออเป็นหัวดูให้โชว์ขาไหม โชว์ขาหรือประตูทึบ
โชว์ขา
เอาโชว์ขาด้วยนะโชว์ขาด้วย ประตูโชว์ขานะซ้าย ประตูโชว์ขานะ ก็นี่เดี๋ยวกำลังจะเนี่ย จัดเตรียมสถานที่ก็ หลายคนก็ถามว่ามาทำงานนอกพื้นที่เนี่ยมันทำง่ายหรือเปล่าไม่ง่ายนะไม่ง่าย ก็ไม่ง่ายนะครับ งานก็จะยากนิดนึงยากคือหนึ่งเรามาแล้วสถานที่เป็นยังไงเราต้องดูต้องเคลียร์ ให้งานมันออกมาลงตัวให้ได้มากที่สุดแล้วก็ง่าย ง่ายต่อการทำงานนะง่ายง่ายต่อการทำงานให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็รถเดิมเป็นสิงห์เทค นี่เลยดูเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องทำการ
ตัดอย่างเดียว
ทางห่างคัสซี ห่างความกว้างนะห่างความกว้างออกแล้วก็ใส่หัวเครื่องเกียร์เดินระบบลมให้เขาใหม่นะให้ลูกค้าใหม่ ก็ วันนี้เริ่มงานวันแรกวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดวันแรกเริ่มงานนะ ก็ อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้หกวัน หกวันจะเสร็จไหม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะหกวันนะวันนี้เดือนมกราสองห้าหกแปดแล้วนะ
ใช่
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆก็แล้วกันนะในปีหกแปดนี้นะผมก็เริ่มงานแรกเลยคืองานนี้นะ งานที่สองเสร็จจากคันนี้แล้วก็จะเดินทางไปที่อุบลนะเขมราชโขงเจียมนั่นแหละแถวๆนั้นนะ อ่าที่นั่น เห็นแจ้งมาว่าสองหัว สองหัวนะครับเสร็จจากอุบลแล้วก็จะเข้าหนองบัวลำพู เข้าหนองบัวลำพูแล้วก็จะไปนครพนมนะอันนี้ก็คืองานภายในเดือนนี้
พนม
จะต้องทำให้เสร็จนะลูกค้าที่รอก็รออยู่ภายในเดือนนี้นะ ผมก็จะทำ พยายามทำให้เสร็จก็แล้วกันนะครับ พยายามทำให้เสร็จเพราะว่าตอนนี้หยุดหยุดรับงานไว้แล้วหยุดรับงานอันที่จะเข้ามาใหม่นะเพราะว่างานตอนนี้ ต้องเคลียร์งานเก่าให้หมดก่อนนะครับก็แจ้งไว้อย่างนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามชม ว่าออกมาจะสวยเหมือนเดิมไหม นะแล้วก็ใช้เวลากี่วันนะแต่ผมตั้งเป้าไว้หกวันนะครับก็ นี่เพิ่งจะถึงมันมาเลยทีมงานอีกคนยังไม่มาเลยเนี่ยทีมงานอีกคนยังไม่มาเลยนะ เอามาดู ชุดท้ายชุดท้ายเจ้าของใช้ของเดิมนะเจ้าของใช้ของเดิมก็ใช้ได้ผมก็จัดการให้ไม่เป็นไร นะครับใช้ของเดิมได้เพราะว่า <coughs> รถอ้อยก็วิ่งเต็มที่ก็แค่ประมาณกี่เดือนสามเดือนสี่เดือนไม่เกินนี้
สามเดือน สามเดือนไม่เกินนี้
นะไม่เกินนี้นะ แล้วก็ถ้าขับเองไม่กระชากอะไรมากก็ไม่
ไม่มีปัญหาหรอก
ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ นะครับ ก็นี่นะ บรรยากาศสดมันมาที่สูงเนินนะที่สูงเนินนะ แล้วก็อยากได้งานไวงานเร็วงานเนียนนะ ก็ต้องนึกถึงช่างบอยปทุมธานีนะครับชั่วโมงนี้มาแรงแซงทางโค้งแน่นอนนะครับมาแรงแซงทางโค้งแน่นอน งานได้ตามสเปคแน่นอน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะดูแล้วนะกดด้วยนะครับ แล้วก็ ปีหน้า นะ เดี๋ยวผมจะมีเอ่อ แบ่งปันน้ำใจที่โรงเรียนไหนอะไรยังไง ผมจะทำทุกปีนะ ต่อไปนี้จะทำทุกปีแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าปีหน้า จะมีโรงเรียนไหน หรือไปที่โรงเรียนเดิม ก็เดี๋ยวรอชมกันนะ รอชมกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ มาถึงแล้ว นี่กำลังเคลียร์พื้นที่เลย ก็เดี๋ยวรอติดตามชม คลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม
บ๊ายบายคุณปูน